ถึงเวลาเดินหน้าสร้างอนาคตประเทศ กับการลงทุนครั้งสำคัญของรัฐบาลไทยในโครงการรถไฟความเร็วสูง 4 สายทางสู่ทุกภูมิภาค กรุงเทพเชียงใหม่ กรุงเทพหนองคาย กรุงเทพหัวหินปะดังเบซา และส่วนต่อขยาย แอร์พอร์ตเรียลลิงก์ สุวรรณภูมิ ชลบุรี พัทยา เชื่อมโยงประเทศไทยให้เป็นหนึ่งเดียว สำหรับภาคเหนือนับเป็นภูมิภาคสำคัญ เป็นแหล่งผลิตสินค้าเกษตร สินค้าหัตถกรรม และแหล่งท่องเที่ยวที่สวยงาม อีกทั้งยังเป็นประตูการค้าสู่ประเทศเพื่อนบ้าน ทั้งสหภาพพม่า สปป.ลาว จนถึงจีนตอนใต้ โดยมีจังหวัดเชียงใหม่ เป็นพื้นที่ศูนย์กลางเศรษฐกิจ การค้า และการท่องเที่ยวของภูมิภาค การพัฒนารถไฟความเร็วสูงกรุงเทพเชียงใหม่ ระยะทาง 680 กิโลเมตร จึงเป็นยุทธศาสตร์สำคัญในการเชื่อมโยงศูนย์กลางประเทศ สู่ศูนย์กลางของภูมิภาค พลิกมิติใหม่ของการเดินทางจากกรุงเทพถึงเชียงใหม่ภายใน 3 ชั่วโมง 10 นาที สัมผัสความสะดวกสบายเหนือระดับ เติมเต็มโครงข่ายการเดินทาง เข้าถึงทุกจังหวัดสำคัญ ครอบคลุมกว่าการขนส่งทางอากาศ รวดเร็วกว่าทางถนนและระบบรางทั่วไป เปิดประตูการค้า ขนส่งเร็ว ตรงเวลา รักษาความสด และคุณภาพสินค้า พร้อมพัฒนาย่านสถานี เป็นศูนย์โอท็อป นำรายได้เข้าสู่ท้องถิ่น กระตุ้นชีพจรเศรษฐกิจ กระจายรายได้ นำพาความเจริญสู่ทุกท้องถิ่น โดยระยะที่ 1 จะศึกษาและออกแบบกรอบการก่อสร้างโครงการจากกรุงเทพสู่พิษณุโลก และกำลังจะมีการศึกษาต่อไปถึงเชียงใหม่ ขับเคลื่อนเมืองสองแควและนครเวียงพิงค์สู่การเป็นศูนย์กลางด้านการคมนาคมของภาคเหนือ สู่มิติใหม่ของการเดินทางอันเปี่ยมประสิทธิภาพ ปลอดภัยมากกว่า ด้วยเวลาและการใช้พลังงานที่น้อยกว่าเดิม ยกระดับคุณภาพชีวิต พัฒนาประเทศสู่การขนส่งอย่างยั่งยืน ถึงเวลาแล้วที่เราทุกคนต้องร่วมใจกันขับเคลื่อนประเทศ เดินหน้าสู่ยุคไฮสปีด ร่วมกันสร้างอนาคตประเทศไทย ให้ผงาดบนแถวหน้าของเวทีโลก